ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ นะฮะ มานะวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคัน นะเห็น หลานมัน ขับมาหรือลากมานะคันนี้ นะฮะ มาเมื่อคืนนี้ครับโอ้ดูครับ ยางใหญ่ๆเลย นี่ ใหญ่ขนาดนี้มันจะติดซุ้มล้อมั้งนี่เวลากระโดดนี่ ติดไหมนี่ เนี่ย เหลือนิดเดียวเอง เป็นยางขอบสิบหกเลยนะโอ้ยกระทะขอบสิบหกนะ ไม่ค่อยมีนะ น่าจะเป็น ของโฟร์วิวป่ะนี่ กระทะขอบสิบหก เนี่ย ข้างหลังก็เป็นขอบใหญ่เหมือนกันนะฮะ ขอบสิบหกเหมือนกันเลย ส่วนมากจะมีแต่ขอบสิบห้านะ แต่อันนี้มันมาได้ไงขอบสิบหกสตาร์ด้าครับ โอ้สภาพแต่ละคัน เนี่ยครับ แวนคันนี้รีวิวไปแล้วนะฮะแอร์เย็นด้วยนะขับได้สบาย มาดูคันนี้ครับ มิตซูสตาร์ด้า เป็นรถ ขับเคลื่อนสองล้อครับไม่ใช่โฟร์วิน สภาพหา สวยๆยากอยู่ครับถ้ามาอยู่นี่ นานๆจะมาที แอล สองร้อย แบตเตอรี่ไม่มี แต่ผมเห็นเขาขับมาอยู่นะคันนี้นะ มีหลายคันนะครับอะไรสตาร์ด้า โอ้โหเครื่อง ดูดิ เอาอะไรเนี่ยเอาท่ออินเตอร์มาใส่กองอะไร โอ้ยสภาพ power ด้วยครับ power แปลง ดูดิ มันมีตรงรุ่นอยู่นะ สายพานก็ไม่ใช่ของร่องของมันนี่ โอ้เอาของรถเก๋งมั่งนี่มาใส่ แปลงแบบ ดูคอมแอร์ คอมแอร์ก็แปลงดูดิหักหมดแล้ว คอมแอร์ก็ติดดูดิครับ แปลงยังไงแปลงให้มันติดเตกับอันนี้ โอ้ ช่าง เก่งนะวะ ช่าง โอ้โหน้ำมันเครื่องอะไรไม่ออกมา ขนาดนี้ แปลงอย่างเดียวเลยกองก็แปลง ถ้าแปลงไม่ดีของพวกนี้นะครับ พวกระบบสายพานอย่างนี้ถ้าแปลงไม่ดีเนี่ยโอ้โหผมเคย ตายเกือบตายครั้งหนึ่งเลยนะ เนี่ย สายพานแบบนี้นะ หัวยาวแปลงเป็นเบรกทิฟฟี่ แล้วแปลง ขายึดไม่ดีนี่ขายึดพวกนี้มันไม่ดีนะครับ ลงเขา อยู่แถวไหนไม่รู้แถว เขาแถวไหนแถวอ่าวังสามหมอ สายพานหลุดเบรกตึงเหยียบไม่ลงเลยโอ้โห หักโค้งเลยจน เอียงไปข้างหนึ่งละ พวกนี้ต้องแปลงแบบ ได้มาตรฐานหน่อยนะ มันใช้เหล็กดูดิ พ่อแม่ แปลงแบบ <laughs> โอ้ ใช้ไม่ได้นะนะครับลักษณะนี้มันมีตรงรุ่นอยู่ซื้อตรงรุ่นใส่ดีกว่านะฮะ ง่ายครับ ถ้ามันพื้นที่แบบ พื้นที่แบบโล่งๆอย่างนี้มันก็แปลงได้สวยอยู่แต่อันนี้พื้นที่แคบดูดิ เราจับน็อตจับอะไรนะฮะ มันสั่นนะ แล้วก็พวกนี้ถ้าสายพานไม่ตึงมันก็ ใช้งาน ไม่ดีนะครับตรงนี้ อ๋อคันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะแยกหรือจะ ยกนะฮะแต่เห็น สภาพแบบนี้ก็สตาร์ด้าก็ไม่ค่อยมีคน ใช้งานเท่าไหร่นะแคปนะ ถ้าเป็นหัวเดี่ยวก็เยอะอยู่ กรกฎาเพิ่งขาดด้วยคันนี้แวนครับใครหาอยู่ นะไทยรุ่ง ที เอฟ อาร์ แวน ไทยรุ่ง เนี่ย สองคันเลย ฮะใครหาอยู่ครับ มาดูเครื่องยนต์ก่อน อ่ะช่วงนี้ก็ตัดเริ่มตัดลงแล้วนะรถ กระบะ รถเก๋ง มังกรดำ ไมตี้ สอง แอล แซด สิบหก ไซโคน เครื่องอะไรนี่ เครื่องมัดด้าน้อยวะเราเรียกเครื่องอะไรไม่รู้ นะฮีโร่มังกรเก้าสิบนะกรดำบิ๊กเอ็ม ไมตี้ไซโคน เครื่องทาทามั้งนี่ตัวนี้อะไรทาทาอะไรเครื่องทาทามีนะ เนี่ย ไซโคนครับไซโคนจะเยอะครับไซโคนเนี่ย เทียบไม่ได้กับอีสุเนาะ เทียบไม่ค่อยได้ อ๋อก็ ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับอยู่ที่ร้านมาวินเชียงกง อะไร ซื้อขายอะไรแลกเปลี่ยนนะฮะ โอ้ช่างกี้ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ